อ่ะโอเคครับ มาดูโจทย์ข้อที่12ครับ ข้อนี้โจทย์สั้นๆนะครับ ข้อนี้ถามว่าอินทิเกรตของ x กำลัง8หารด้วยรากที่3ของ x กำลัง3บวก1 dx คืออะไร แค่นี้ครับ เรามาอินทิเกรตโชว์กันเลยดีกว่าว่าข้อนี้ทำอย่างไรเนาะ ข้อนี้ครูบอกว่า ยากครับครูพูดตรงๆเลย ปกติเวลาครูจะประเมินโจทย์แต่ละข้อเนี่ยครูจะประเมินตอนทำเสร็จหมดแล้วใช่ไหมแต่ข้อนี้ครูขอประเมินล่วงหน้าเลย ยากครับ ต้องเป็นคนที่ ช่างสังเกตหน่อยนึงอะ ต้องเป็นคนที่ adapt เก่งๆอะข้อนี้ถึงจะพอที่จะเอาตัวรอดได้นะครับ แต่นักเรียนไม่ต้องกังวลนะ ตั้งใจฟังครูช้าๆนะครูจะพยายามพูดช้าๆกับข้อนี้นะครับนักเรียนจะรู้ว่าข้อนี้ก็ไม่น่าเกินความสามารถของนักเรียน นักเรียนสามารถทำได้ทุกคนนะครับ ถ้าเกิดตั้งใจฟังสิ่งที่ครูถ่ายทอดเนาะนะครับอ่ะข้อที่ 12 นะครับอ่ะ เขาถามถึงตัวอินทิเกรตของ x กำลัง8หารด้วยรากที่ 3 ของ x กำลัง3บวก1 dx นะครับอ่ะทีนี้ คนที่เคยฝึกเรื่องอินทิเกรตมาดีๆนะ นักเรียนจะมีความรู้ว่า ถ้าเกิดเป็นในฟอร์มของผลหารอย่างเงี้ย คือเราเรียน diff เนี่ย diff ผลหารมันมีไง เราก็ฝึกกันมาแล้วในโจทย์ข้อหนึ่งของครูก็จำไม่ได้แล้วแหละว่าข้ออะไรนะครับ แต่ถ้าอินทิเกรตผลหารเนี่ย มันจะไม่มีสูตรสำเร็จ นะครับไม่มีสูตรสำเร็จ ดังนั้นนักเรียนจะต้องมีความสังเกตนะครับ มีไหวพริบนิดนึงเนาะในการที่จะอินทิเกรตเศษส่วนตรงนี้ขึ้นมานะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องเปลี่ยนมุมมองตรง dx แล้วกันนะ จากปกติเราจะอินทิเกรตเทียบ x นะ ทีนี้ถ้าครูมองว่าถ้าอินทิเกรตเทียบ x สดๆ ตรงๆเนี่ยทำได้ลำบากแน่ๆ ครูก็เลยมีความรู้สึกว่าขอเปลี่ยนมุมมองดีกว่า ดังนั้น ครูขอคิดอย่างนี้ครับ ขอคิดว่าเราจะทำการอินทิเกรตเทียบกับของ x กำลัง3บวก1ดูซิว่าเป็นยังไง เพราะนักเรียนเห็นนะครับว่าเรามีตัวนี้อยู่ คือมีตัวค่าที่3 x กำลัง3บวก1เสมือนว่ามันคือ ไม่ใช่เสมือนหรอกครับ มันคือเท่ากันเลยกับตัว x กำลัง3บวก1ทั้งหมดกำลังเศษ1ส่วน3อันเดียวกันเป๊ะเลยนะครับ เพราะฉะนั้นครูเลยขออนุญาตมองว่าเราจะทำการอินทิเกรตเทียบกับ dx กำลัง3บวก1เนาะ แต่นักเรียนครับ ถ้าจะเทียบเป็น dx x กำลัง3บวก1ตรงๆเนี่ยมันก็ทำไม่ได้เนาะ นักเรียนจะต้องมองว่ามันต้องจัดด้วยรูป dx เท่ากับอะไรสักอย่างก่อนเนาะนะครับอ่ะ นักเรียนจะได้ว่า dx กำลัง3บวก1นะครับ dx กำลัง3บวก1 by dx เนาะ นักเรียน diff จะได้ว่ามาเป็น 3x กำลัง2ถูกต้องไหมครับ แสดงว่ามาถึงข้อนี้นักเรียนจะได้ว่า dx ของเราอะครับมันคือ dx กำลัง3บวก1นะครับ หารด้วย 3x กำลัง2นั่นเอง เพราะฉะนั้นครูจะขอแทน dx ว่าเป็น dx กำลัง3บวก1เราเทียบกับ x กำลัง3บวก1นะครับ แต่ต้องหารทิ้งด้วย 3x กำลัง2นะ ครูเขียนใหม่ได้เลยว่าอินทิเกรตของ x กำลัง8หารด้วยรากที่ 3 ของ x กำลัง3บวก1จะทำการอินทิเกรตเทียบกับตัวนี้ครับ dx กำลัง3บวก1แต่นักเรียนอย่าลืมครับครูต้องหารด้วย 3x กำลัง2ทิ้งด้วยนะครับ พอเห็น1ส่วน3ตรง dx กับ3บวกใช่ไหมมันเป็นค่าคงที่ครูสอนแล้วนะครับว่าคุณครูที่โรงเรียนก็สอนมาแล้วว่าเราสามารถดึงมาหน้าอินทิเกรตได้เลยเป็น1ส่วน3นะแล้วก็ใส่อินทิเกรตเข้าไป x กำลัง8ตัด x กำลัง2เหลือเพียงแค่ x กำลัง6นะครับหารด้วยรากที่3ของ x กำลัง3บวก1อินทิเกรตเทียบกับตัว dx กำลัง3บวก1เห็นไหมมันก็เริ่มดูดีดูง่ายขึ้นแล้วนะครับแต่ว่ายังก็มีตัวมารของเรามาขัดขวางเราอยู่ก็คือตัว x กำลัง6เนาะ เพื่อให้การอินทิเกรตของเราดูเป็น ง่ายยิ่งขึ้นครูจะขอปรับอย่างนี้ครับเป็น1ส่วน3แบบนี้ก่อนนะ1ส่วน3อินทิเกรตกับตัว x กำลัง6แล้วทีเนี้ยไอตัว x กำลัง3บวก1ที่เป็นรากที่3เนี่ยครูพูดไปแล้วว่าเรามองเป็น x กำลัง3บวก1ทั้งหมดกำลัง1ส่วน3ก็ได้แต่มันเป็นเศษส่วนไงครับมันเป็นที่ส่วนเราก็คลิกขึ้นมาก็กลายเป็นคูณกับ x กำลัง3บวก1ทั้งหมดกำลังลบ1ส่วน3อย่างนี้ก็ได้นะครับ อินทิเกรตเทียบกับตัว x กำลัง3บวก1ขึ้นมานะครับอ่ะไปต่อ ตรงนี้ครับ x กำลัง6นักเรียนบางคนก็มีความสงสัยในใจแล้วแหละว่าเฮ้ยจะทำยังไงต่อดีคราวนี้ทีนี้ครูชวนพาสังเกต ชวนคิดแล้วกัน ชวนคิดนิดนึง ชวนคิดนิดนึงว่า ถ้าเกิดเราลองเอา x กำลัง3บวก1มาทำการทั้งหมดกำลัง2ดูซิลองดูว่าจะเป็นยังไง นะครับเพราะว่าครูมีความรู้สึกว่าถ้าเกิดเอามากำลัง2เนี่ยมันต้องมีกำลัง6ให้ครูแน่ๆนะครับลองดู มันเป็นกำลัง2สมบูรณ์หน้ากำลัง2ครับเป็น x กำลัง6บวก2หน้าหลังคือบวก 2x กำลัง3ครับบวกกับหลังกำลัง2คือบวกกับเลข1แสดงว่าถ้าตัวนี้กำลัง2มันคือ x กำลัง6บวก 2x กำลัง3บวก1นะเพราะฉะนั้น ครูขอมองอย่างนี้ก่อนนะว่ามันคือ x กำลัง6บวก 2x กำลัง3บวก1แต่บวก5บวกอย่างนี้มันเกินครับเพราะว่าครูเหลือแค่ x กำลัง6ใช่ไหมดังนั้นนักเรียนต้องลบทิ้งครับต้องลบ 2x กำลัง3ทิ้งลบ1ทิ้งเนาะนะครับแล้วก็คูณกลับกับตัว x กำลัง3บวก1ทั้งหมดกำลังลบ1ส่วน3นะครับและเราทำการอินทิเกรตเทียบกับตัวนี้อยู่นะ x กำลัง3บวก1นะครับโอเคมาถึงท่อนนี้ใช่ไหมครับบางคนเนี่ยพอเห็นลบอย่างนี้เขาจะ ตัดไปเลยตึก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 ถ้าตัดไปเลยเนี่ยนักเรียนจะมีความรู้สึกว่าแล้วเราทำไปทำไมเปล่าประโยชน์ไร้สาระนะครับดังนั้นเราก็ต้องทำการปรับเปลี่ยนมุมมองนิดนึงให้มันมีสาระให้เราสามารถอินทิเกรตได้ดียิ่งขึ้นนะครับจะได้ว่า x กำลัง6บวก 2x กำลัง3บวก1ที่ครูพาชวนคิดเมื่อกี้นักเรียนเปลี่ยนมุมมองเลยครับเป็น x กำลัง3บวก1ทั้งหมดกำลัง2ถูกไหมนะครับแล้วก็เหลือตัวนี้ลบ 2x กำลัง3ลบ1ใช่ไหมนักเรียนถ้าเกิดเป็นคนที่มีไหวพริบนะเขาจะมองอย่างนี้เลยเขาจะมองว่าอ๋อมันคือลบ 2x กำลัง3นะ แล้วก็ลบ2นะแต่อย่าลืมบวก1คืนเข้าไปเพื่อได้ค่าคงเดิมเป็นลบ 2x กำลัง3ลบ1ถูกต้องไหมครับเขาจะมองกันอย่างนี้เลยนะนักเรียนถ้าเกิดใครที่มีไหวพริบนิดหนึ่งนะครับเขาจะมองกันอย่างนี้เลยนะคูณกับ x กำลัง3บวก1ทั้งหมดกำลังลบ1ส่วน3คูณกับ dx กำลัง3บวก1นะครับอ่ะไปต่อพอถึงท่อนนี้นักเรียนจะได้ว่ามันคือ1ส่วน3อินทิเกรตกับตัวนี้ครับกับตัว x กำลัง3บวก1ทั้งหมดกำลัง2เนาะคูณ1ลบ2ครับเป็นลบ2คูณกับ x กำลัง3บวก1นะครับแล้วก็บวกกับติ่ง1ตรงนี้เข้าไปนะนักเรียนจะได้ว่าคูณกับตัวที่เหลือก็คือ x กำลัง3บวก1ทั้งหมดกำลังลบ1ส่วน3คูณกับ dx กำลัง3บวก1นะครับ อ่ะโอเคทีนี้เราก็เริ่มยิ้มได้แล้วยิ้มออกแล้วครูจะทำการกระจาย x กำลัง3บวก1ทั้งหมดกำลังลบ1ส่วน3ทีละอันทีละอันแล้วก็ทำการอินทิเกรตกันเลยดีกว่าว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะครับจะได้ว่ามันคือ1ส่วน3นะครับอินทิเกรตก็จะเข้าไปเป็น x กำลัง3บวก1เนาะมันไม่กำลัง2ในวงเล็บเจอลบ1ส่วน3เข้าไปจะได้เป็น x กำลัง3บวก1ทั้งหมดกำลัง5ส่วน3นะครับแล้วลบกับตัวนี้ครับ2นะ x กำลัง3บวก1เจอกับ x กำลัง3บวก1ทั้งหมดกำลังลบ1ส่วน3ครูคำนวณให้เป็น2คูณ x กำลัง3บวก1ทั้งหมดกำลัง2ส่วน3นะครับแล้วก็อันนี้ก็สบายแล้วบวก1ก็ทวนเองเลยครับคือ x กำลัง3บวก1ทั้งหมดกำลังลบ1ส่วน3นะแล้วก็ทำการอินทิเกรตเทียบกับ x กำลัง3บวก1ทีนี้สบายแฮแล้วครับเรายิ้มเลยแล้วก็ทำการอินทิเกรตได้เลยจะได้ว่ามันคือ1ส่วน3เนาะถ้าอินทิเกรตนักเรียน นะจะได้ว่าไปช้าๆนะ มันเป็นดีกรี5ส่วน3ใช่ไหมนักเรียนต้องบวก1เบิ้ลเข้าไปจะได้ออกมาเป็น x กำลัง3บวก1ทั้งหมดกำลัง8ส่วน3นะอย่าลืมหารด้วย8ส่วน3นั่นก็พลิกออกมาเป็น3ส่วน8นะครับอันนี้ก็จะเป็นลบนะครับขอทำตัวติดตัวแปรก่อนนะ x กำลัง3บวก1ของเก่ามันกำลัง2ส่วน3มันต้องเบิ้ลไปอีก1 2ส่วน3บวก3ส่วน3คือ5ส่วน3อย่าลืมเอา2หารด้วย5ส่วน3ได้ออกมาเป็นลบ6ส่วน5นะครับลบ6ส่วน5นะข้อนี้ลบ6ส่วน5ทีนี้ไปต่อบวกกับตัวนี้ x กำลัง3บวก1ทั้งหมดกำลังลบ1ส่วน3นะครับนักเรียนจะได้ว่ามันคือ x กำลัง3บวก1กำลังลบ1ส่วน3บวกกับ1เนาะออกมาเป็น x กำลัง3บวก1ทั้งหมดกำลังเศษ2ส่วน3อย่าลืมหารด้วย2ส่วน3ได้พลิกออกมากลายเป็น3ส่วน2นะครับ ประมาณทำนองนี้เนาะนักเรียน มีเรื่องเน้นย้ำ อย่าลืมเด็ดขาดนะ เวลาอินทิเกรต ถ้าเกิดไม่ได้จำกัดช่วงกันว่าจะอินทิเกรตตั้งแต่ x ตั้งแต่0ถึง5 x ตั้งแต่1ถึง2อะไรอย่างนี้นักเรียนห้ามลืมตัวนี้เด็ดขาดนะสำคัญมาก ตัวค่าคงที่ c นะครับห้ามลืมเด็ดขาดนะ ครูบางท่านเนี่ยเวลาตรวจข้อสอบเนี่ยถ้าคุณลืม c เขาตัดแต้มเลยนะครับเพราะว่ามันยังไม่ใช่คำตอบที่สมบูรณ์เนาะเพราะว่า ถ้าเกิดชวนมองมุมกลับพอเราอินทิเกรตเสร็จปุ๊บเวลาเรา diff เนี่ยถ้าเกิดไม่มีบวก c เนี่ยมันก็ อาจจะมัน ถ้า diff กลับคืนไปเนี่ยโอเคมันก็อาจจะได้ค่าที่ตรงกับโจทย์แหละเพียงแต่ว่ามันก็ไม่ได้รัดกุมถูกต้องไหมครับถ้าเอาแบบรัดกุมจริงๆมันต้องเบิ้ล c เข้าไปเพราะว่า c มันเป็นค่าคงที่ไงค่าคงที่ diff ไปก็ได้ศูนย์อยู่แล้วจริงไหมนะครับแล้วเราอินทิเกรต เข้าไปเนี่ยมันก็ไม่ได้ทำให้แบบ พอเราอินทิเกรตเข้าไปมันก็ทำให้แบบว่า อ่ะขอพูดใหม่แล้วกัน เมื่อกี้อาจจะสื่อสารกันไม่เข้าใจ เอาใหม่ก็คือว่าถ้าเกิดเราบวก c เข้าไปนะครับ ถ้าเราบวก c เข้าไปเนี่ยเป็นการการันตีให้เห็นชัดเจนว่าโอเค การที่เราอินทิเกรตตัวนี้ขึ้นมาเนี่ย มันจะเป็นฟังก์ชัน universal ได้หมดเลยว่า พอเราเอาตัวนี้ไปทำการนี้ก็คืนค่านั้นเป็น ตัวที่เราต้องการทำการอินทิเกรตเนาะประมาณทำนองนี้ แต่นี่ครูบอกความสัมพันธ์จากข้อที่แล้วไงครับว่า f ใหญ่ x diff ได้เป็น f เล็ก x f เล็ก x diff ได้เป็น f x prime x แล้วก็มองมุมกลับ f เล็ก prime x อินทิเกรตได้เป็น f เล็ก x f เล็ก x อินทิเกรตได้เป็น f ใหญ่ x อะไรประมาณทำนองนี้นะครับสำคัญเนาะโอเคทีนี้ไปต่อเอา1 3กระจายคูณเข้าไปนักเรียนจะได้ว่ามันคือ1ส่วน8คูณกับ x กำลัง3บวก1ทั้งหมดกำลัง8ส่วน3นะครับลบกับอะไรครับลบกับ2ส่วน5นะครับคูณกับ x กำลัง3บวก1กำลัง5ส่วน3นะครับ แล้วก็ บวกกับ1ส่วน3คูณ3ส่วน2ก็คือเศษ1ส่วน2นะครับ1ส่วน2คูณกับ x กำลัง3บวก1ทั้งหมดกำลังอะไรครับ2ส่วน3อย่าลืมบวก c ด้วย1ส่วน3คูณ c จริงไอ้4ส่วน3ก็จริงแต่อย่างที่ครูพูดว่าค่าคงที่ยังไงก็ได้อยู่แล้วเป็น c อะไรก็ได้อยู่แล้วยังไงก็ เหมือนเดิมนะครับอ่ะเพราะฉะนั้นข้อนี้ก็ตอบประมาณทำนองนี้นะครับอย่างที่ครูพูดเนาะข้อนี้อาจจะ ยากนิดนึงเนาะแต่ถ้าเกิด ช่างสังเกตนะครับหรือมีไหวพริบในการที่จะอินทิเกรตข้อนี้ครูว่านักเรียนก็สามารถเก็บคะแนนได้อย่างแน่นอนเนาะนะครับและนี่คือข้อที่2ในเรื่องของอินทิเกรตนะครับ